นะเสร็จแล้วก็ เราก็ไล่ของเราลงมาอาจจะกรีดช่อนี้มาติดมานิดนึงเพื่อจะได้ดูวัดความยาวก็ดูซิ นะคะไล่มา ถ้าเราไม่เอาข้างบนเราก็เอาตรงนี้ก็ได้เป็นเกณฑ์ไล่ของเรามาเรื่อยๆนะคะเราเอาหวีไปตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็อาจจะเอาตัดขึ้นมาเชื่อมกับด้านบนนิดนึง เชื่อมกับช่อบนที่ตัดไปแล้วว่าดึงขึ้นมาตัดไล่ลงมาด้านข้างนี้ อันนี้ก็เอาช่อบนมาเป็นเกณฑ์หน่อยนึง ไล่เชื่อมกันตัดลงมามือเราจะอยู่ตรงฐานพอดี ไม่ยากหรอก เอาเพราะว่าเขาไม่ได้ไว้ผมมันจะไม่เป็นรูปทรงส่วนมากแล้วผมเขาจะเป็นรูปทรงถ้าเป็นแสกข้างเขาก็จะแสกข้างเหมือนที่เราไปตัดนักเรียนน่ะลองทรงอย่างเงี้ยนะ เราก็แสกข้างเขาก่อนอย่าไปเอาของเขาหายเมื่อก่อนจะตัดยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องตัดเป็นข้างล่างขาวให้เขาแต่เดี๋ยวนี้เราสร้างแต่กรอบอย่างเดียวแล้วก็ซอยเชื่อม ตอนนี้ถ้าเกิดขอบมันหนาใช้วิธีโปรยผมนักเรียนก็ใช้กรรไกรนี่แหละนะคะเราก็เอาเนี้ยยกขึ้นนิดๆแล้วก็เอากรรไกรเนี่ยไล่ปลายนิดๆเพื่อให้มันเกิดความต่างสูง สั้นๆยาวๆเกิดความต่างกันเนี่ยโปรยผมยกขึ้นมาไล่ปลายยกขึ้นมา เนี่ยก็เป็นวิธีการซอยขอบเพื่อไม่ให้ขอบมันทำไมคะหนา ถ้าเกิดว่าผมมันมาตกซ้อนกันความยาวเท่ากันเลยมันจะเป็นยังไงคะเป็นปีกหนาเคยเจอไหมฉะนั้นเราจะลดการ อะไรคะความหนาของผมตรงเนี้ยโดยวิธีการโปรยผมก็ยกปลายขึ้นนะคะทีละนิดนะหนึ่งเอานี้กันไว้เอายกขึ้นมา สอง ยกขึ้นสามค่อยๆไล่ไปนะคะหรือกรรไกรฟันสับก็ได้มันจะเกิดความต่างพอหวีลงมาปุ๊บพอผมมันเกิดความต่างสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วเนี่ยไม่มากองกันแล้วอ่ะมันก็จะเกิดการทำไมคะมองแล้วมันจะ สไลด์สบายตา นะคะไม่มาหนามากองมันอยู่อันนี้เราใช้วิธีนี้ก็ได้วิธีการโปรยโดยใช้กรรไกรธรรมดา วิธีที่สองก็คือกรรไกรฟัน กรรไกรฟันนะคะ เราจะใช้ถ้าเกิดว่าขอบหนาเราตัดด้านบนนะถ้าตรงขอบตรงนี้หนาเราจะตัดขึ้นมาปุ๊บตัดด้านบน บนหวีแต่ถ้าเกิดเราต้องการลดความหนาของเส้นผมด้านบนตัดล่างนะคะดึงผมขึ้นมา1 2 1 2นะคะเนี่ย1 2ลดความหนาของเส้นผม ถ้าผมเขาหนามากๆเราก็หวีไปได้ทุกทิศทุกทางแต่จะตัดใต้หวีแต่ย้ำที่โคนมากนะเดี๋ยวมันจะชี้ นิดนึงนิดนึงนะคะมันก็จะลดความหนาของเส้นผมให้บางลงกรณีผมหยิกๆอ่ะก็จะใช้กันอย่างนี้แหละนะฉะนั้นเราก็ใช้ให้ถูกถ้าต้องการลดตรงทำไมคะ ขอบผมตักแล้วก็ ตัดด้านบนคือไร้ปลาย ถ้าต้องการลดความหนาของเส้นผม สมมุติอุ้ยหนาจังเลยเนี่ยเอาออกหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ใต้หวี
ได้ดี
นะฝึกใต้หวีหวีขึ้นไป แล้วตอนนี้คือด้านหน้าน้องยาว สมมุติทรงนักเรียนนั้นด้านหน้าน้องยาวจังเลย เราอยากจะไล่ออกมั่ง นักเรียนก็อาจจะตัดขึ้นมาคีบขึ้นมาเอากรรไกรฟันนี่แหละนะคะสับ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 หน่อยนึงแล้วหวีลงมาเหมือนเดิม ด้านหน้ามันจะบางลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้น้องเด๋อดาออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เป็นธรรมชาติ การตัดผมเนี่ยแขกทุกคนชอบความเป็นธรรมชาติของเขาอะนะคะ อ่ะฝึกเนี่ยถ้าเป็นอะไรคะ เขาแสกข้างแล้วก็แสกข้างตามรูปทรงแล้วก็กรีดดึงขึ้นมาตัด ตามแนวนั้นนะคะ ผมชายจะไม่มีอะไรมากมาย ขอให้